ช้อนให้
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปหยิบเอาไหม ช้อนกาแฟอยู่บ้าน
ได้
อ๋อ
มันแค่ละ18
อย่างอื่นไม่กินครับ
อันนี้สามแพ็ค
ต้องเป็น
แล้วกินช้างน้อยปกติเห็นแต่น้ำฝนมันกินห่อแบบนี้
สีอะไร สีส้ม
อันนี้คุ้มกว่าเหรอ
แต่สีส้มดีมันอร่อยกว่า อันนี้มันรสอะไรคะ
เอาที่เขาเคยกิน
เอาที่เขาสีเคยกินนะคะ
เอาอันนี้
อืม
ยำกุ้ง
ที่
อ๋อ
มันหก
ส่วน
รสข้าวโพด
อันอื่นเอาไปลองก็ได้ครับเผื่อมันเราไม่เคยกินมีไหม จะได้รู้ว่ามันอร่อยไม่อร่อย
เกลือ
เออ ไปลองเลย
เอาตามไปค่ะ
เอาอย่างเดียวเหรอ
จะมาเอา
เอาช้างงอบเอาช้างน้อยช้างงอบ 78มีอะไรไหม นี่ไงมันฝรั่ง
เอาไปแล้ว
ไม่ยายบอกว่า ยายจะไปหาซื้ออันไหนให้นั่นนะให้หลาน
แล้วแต่ค่ะ
แล้วว่าโอ้
เอาใส่นี้ได้ไหมคะเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวจะถือ
นี่ก่อน
คือเอาก็ได้
ถือก็ได้ มันพอถือได้อยู่
มัน78แต่คน
อ้อมมาทางนี้ก็ได้ไปลูก
มีใครกินอยู่
อ้าววันนี้มีหลายอย่างครับ
พอยังพี่หวาน
จริงเหรอ อีกนิดนึงก็ได้เอ้ยว่ามันชอบ
เพราะหนูก็ไม่กิน เลอะเลยเลอะ
358
ประมาณกี่โล
โลแปด
เอาอีก
มันยังกินกันไม่
มักแนวใดเอาแนวนั้นแล้วมันบอก
เอาผ้าคีริ้วด้วยนะคะ รู้จักไหมผ้าคีริ้ว
นั่นนะ
สบายนาง
เนี่ยอยู่ข้างๆกันนั่นแหละ
เดี๋ยวมาเปิดร้านมาลูกซ้ายมันว่าขอฝากกิริ้วเลยว่าพับ
วันนี้เพิ่มกี่คนสองคนเหรอ
อันนี้ไปพุ่นเลย
เออ
พอจ้ะ
เอามาชั่งเลย
พอก็ได้
เอามาชั่งเลย
พออันนี้พอแล้วเอาหนูเอาสบายนางให้หน่อยสบายนาง
แต่เอาหน่อยนึง
ไม่กินตับเขาเหรอ
อัน
กินอยู่ค่ะเดี๋ยวค่อยตักทีหลังก็ได้
อันนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อถุงพี่บาทก็ใส่ตับก็ได้ค่ะ
เอาชิ้นเล็กๆหน่อยชิ้นเล็กๆเออ
หรือว่าจะใส่ต่างหาก
มันค่อยกินง่าย
เดี๋ยวของพี่ใส่ไง
ไม่งั้นก็ต้องไปปาดอีก ถ้าชิ้นใหญ่ต้องไปปาดอีกรอบ
เสาร์อาทิตย์จะพากัน
ตับเออตับยังไม่เอานี่
เยอะ
อยาก คุณย่า
นี่เอาถุงให้หน่อย
มาหานะคะ
พอยาสบายนาน
เป็นวันส่วนมากวันหยุดกัน ส่วนมากพี่น้องเพิ่นก็มากินวันหยุดหลายๆเพราะว่าที่นี่วันเสาร์วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็เยอะ
เอา กี่คนคะอยู่บ้าน10 คนรอกิน
มันบอกให้เจอหลายคนไม่แซ่บเลย
เอาเลยให้พอให้พออิ่มกัน
ใครเอมี่ชอบกินเหรอ
อืมอืมอืม
พอไหม
ถ้ากินไม่หมดพี่นาปรับชิ้นละ10 บาททุกคน
เกี่ยวกับแม่เลยค่ะ
หึ
ปรับชิ้นละ
เอาเดี๋ยวเอาให้ลูกมันไม่ต้องฟอดใส่ก็ได้
ปูอัดเอายัง มันยัง
เดี๋ยวตา
อะไรเนื้อหมัก
ไม่มีใครกิน
ไม่กินอ่ะไม่ต้องเอา
พอไหมเอมี่ตับอ่ะ
พอแล้ว
ไม่ค่อยกิน
อ่ะปูอัดไปด้วยปูอัดไปด้วย
อ่ะ
นู่นนู่นนู่น
นี่เอาไปใส่กับพี่หวานก็ได้คนกันก็ได้ค่ะ มันลงหม้อเดียวกันอยู่ แต่ของมันแพงเท่าไหร่
โอ้แพงครับ
พอ
สามชั้นอันนี้ 180 เลย
แต่ก่อนซื้ออยู่สมัยที่แม่ขอเออมันยังบ่แพงปานนี้
แต่ก่อนนี่โลละ 100 130แต่ว่าแพงสุดแล้ว
แม่นจ้ะ
เออทุกมื้อนี่โอ้ยยอบ่ได้เฮ็ด
ที่เฮาไปซื้อแมคโครสมัยก่อน
ครับ กุ้งนี่ซ้ำนี่ก็ 180 185พุ่นนี่แหละกุ้งเอามาใส่ที่ว่ามันเคยนั่นมันก็บ่พอสิไปนามันหลังเลยเป็นอะไรแพง
เพราะว่าตาเพิ่นไปขายข้าวสารเวลาบางเราบอกว่าบางทีลูกค้ามาสั่งแค่
แต่ที่มันบ่ติดกล้องเนาะวันนี้ก็มันก็มายืนอยู่นี่มันบ่ฟ้าวเด้เงินให้เฮา
มายามใดยามกินคนกินหรือยามวันหยุด
ส่วนมากมันสิมายามคนบ่ใครมี
อ๋อ
บ่ใครมาคนหลาย
ของเฮาก็ไปขายของ
ระวังบอกคนระวังเลย
ก็ยังไปขาย
แต่ว่าที่คนฉีดเฮานี่ล่ะเพราะว่ามันมาฮีน่าดี
ใบหยัง
ใบละพัน
ใบละพันโอ้
มันมาฮีน่า
เมื่อยเลย
เออซื้อสองสามเที่ยแล้วมาอยู่น่ะ
มันเป็นแบบใดแบบถ่ายเอกสาร
ล่าสุดมันถ่ายเอกสารติดอันนี้มาเลยแต่ว่าผู้นี้บ่สังเกตเห็นนะ
ติดหน้าติดหน้าติดหลัง
ครับติดหน้าติดหลังเลย
โอ้
ติดกระดาษธรรมดาซื่อเลยอันมาสุดท้ายเนี่ยแข็งเกเรเลย
แสดงว่าเด็กน้อย
เออเด็กน้อยคนวัยรุ่นแน่ล่ะพอมาปั๊บเราก็จะเอ้ามันคือเงินปลอมเขาก็ว่าซั่นมันก็ฟ้าวยังรีบขับรถออกไปกูขี่รถนำบ่ทันจะต้องไปเลี้ยวใส่มา
มอไซค์
มอไซค์
ทะเบียน
มั้งนี่
จำบ่ได้เคยเฮ็ด
โอ้เคยสิเคยแล้ว
ตอนสมัยพวกหนูไปขาย
แต่งวดก่อนแต่งวดก่อนจับได้เพราะว่าพอเบิ่งปั๊บเด็กน้อยไอ้อีมาอยู่น้ำก่อนฉลาดว่าเอ้าพอต่างเงินปลอมด้วยนี่แม่นว่าสิมันฟ้าวสวยขึ้นเลย
อ๋อ
เออโอ้เอาใบนี้ก็ได้ซั่นว่าพอเขาจับได้อะ
ตอนหนูไปขายของคือกับจานหนูขายเสือนอนงานเทศกาลเลยเวลาลูกค้าลุมบ่จ้ะเฮาฟ้าวแหมเฮาบ่ได้เช็คแหมบางเที่ยเงินปลอมบ่เนาะ ไม่รออยู่
อ๋อรอใหญ่
เขาสิเช็คที่เขาก็เกรงใจผู้มาซื้อบ่จะบ่กล้านะ
แม่นแม่นคือกันคือกัน
ใจ
อาจารย์บ่ได้ใจเลยก็ว่าเก่งกันนะ
อันแต่ของกินไหมครับปุ่งล่ะก็เอาลงตัวน้ำต้มจาง
แกะกันทานเนาะ
นั้นเราได้กินแต่หมูไง
ขายกุ้งนะครับ
ใช่แล้ว
เราตักกุ้ง
เด้อ